เวลาเราวางแผนการตลาดเนี่ยนะครับแน่นอนว่าการมีโมเดลต่างๆ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถทำให้แผนของเราเนี่ยเป็นระบบนะครับเป็นระเบียบ สามารถคิดได้เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในโมเดลที่เรามักจะใช้กันในการวางแผนการตลาดเนี่ยก็คือโมเดลที่ชื่อว่า ไฟว์ เอ นะครับ ไฟว์ เอ ที่ว่านี้คืออะไรสำคัญอย่างไรนะครับองค์ประกอบแต่ละตัวนี้คืออะไรบ้าง และเราจะใช้ประโยชน์จากมันอย่างไร เราจะมาคุยกันใน episode นี้นะครับกับ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ ก่อนที่จะพูดถึงโมเดล ไฟว์ เอ เนี่ยนะครับ ขออนุญาตพูดถึงคำสำคัญนะครับที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี แถมโยงกับเรื่องนี้ด้วย ก็คือคำที่ชื่อว่า Customer Journey นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำการตลาดมามากนะครับทำมาน้อยหรือศึกษานะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็คงได้ยินอะนะคำนี้เป็นคำที่ใช้กันเยอะมากๆ และเราจะพูดกันแทบทุกครั้งเวลาทำแคมเปญการตลาด เพราะมันคือการถามบอกว่าแล้วลูกค้าทำอะไรบ้างล่ะ ก่อนจะมาเป็นลูกค้าของเราใช่ไหมเขาหาข้อมูลที่ไหนเห็นโฆษณาอะไรซื้อที่ไหนนะครับต้องการความช่วยเหลือที่ไหน เราพยายามเข้าใจ journey นี่แหละนะฮะแล้วบางที่ก็จะมีการแบ่งนะครับเป็น สามสี่ ขั้นตอนนะครับบางที่ละเอียดหน่อยก็ทำไปมาสักโอ้เจ็ดแปดขั้นตอน แปด ช่วงว่าไปนะครับ ซึ่งก็มีการถามอีกแล้วโมเดลแบบไหน work นะครับกี่ต้องกี่ขั้นตอนกันแน่ต้องละเอียดขนาดไหนนะฮะหนังสือ Marketing สี่จุดศูนย์ นะครับของ Philip Kotler เนี่ยนะครับเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันนะ เราขอนำเสนอโมเดลหนึ่งนะครับเป็นโมเดลที่ชื่อว่า ไฟว์ เอ นะเป็นการเข้าใจลูกค้าผ่าน ห้า ขั้นตอนด้วยกัน ห้า stage นะครับ stage ที่ว่านั่นคืออะไรบ้าง ไปดูเข้าใจพร้อมกันเลยครับ ทีนี้เรามาเข้าใจนะครับตัวโมเดล ไฟว์ เอ อย่างละเอียดหน่อยแล้วกันนะครับ บางคนก็จะเรียกว่า customer path บางคนจะเรียกว่า customer journey นะครับอย่างที่บอกไป หรือบางคนจะบอกว่ามันเป็น customer funnel sales funnel อันนี้เอาที่สะดวกเลยนะครับ มันไม่ได้มีลิขสิทธิ์หรือมีการระบุว่าต้องเรียกแบบนี้ เรียกแบบนี้ผิดจากนี้ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวครับเขาเรียกว่า ไฟว์ เอ เฉยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็แก่นสำคัญของ ไฟว์ เอ ที่อธิบายอยู่ในหนังสือ Marketing สี่จุดศูนย์ เนี่ย มันก็คือการเข้าใจว่ามันเป็นภาวะนะ ภาวะของลูกค้าแบ่งออกเป็น ห้า ภาวะด้วยกันนะครับ เรียกว่า ห้า stage นั่นแหละ ซึ่งแต่ละ stage เนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แตกต่างกันไป วิธีคิดความรู้สึกของเขานะครับ และนักการตลาดเองก็ควรจะเข้าใจและหาวิธีในการทำการตลาดกับเขาในแต่ละภาวะนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อด้วยว่าเวลาเขามองเนี่ยเขาละเอียดกันมากทีเดียวนะครับนะ ไฟว์ เอ นะครับก็อย่างที่เราคุ้นๆกันแหละในในวงการเรียกว่าธุรกิจการตลาดจริงๆมันคือเป็นการรวมนะฮะของชุดคำนะครับซึ่งเพื่อให้จำง่ายนะฮะโดยใน ไฟว์ เอ เนี่ยก็ย่อมาจากนะครับ aware appeal ask act advocate นะครับ ก็ถ้าเปิดแปลไทยพูดนึงอ่ะอืมอ่ะก็รู้นะครับ สนใจนะครับ ถามนะ ลงมือทำแล้วก็บอกต่อนะครับ aware appeal ask act advocate นะครับ มันคืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันแล้วกันนะครับ step ที่หนึ่งนะก็เรื่องง่ายคือ aware aware ก็คือวันที่เนี่ยนะครับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะฮะได้รู้จักกับตัวสินค้านะครับถ้าถ้าเรามองในมุมนึงก็คือการเปลี่ยนสถานะจากคนที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นไม่เคยมีการจดจำเกี่ยวกับตัวสินค้านี้เลย เปลี่ยนไปสู่ภาวะที่เขาจดจำนะฮะเปลี่ยนไปว่าสู่ภาวะที่เขาแบบว่าเออให้จำรู้จักได้รู้จักตัวสินค้านี้เคยเห็นนะใช่ไหมครับซึ่งไอ้คำว่าเคยเห็นเคยได้ยินอะไรพวกนี้นะฮะมันอาจจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ในอดีตของเขาก็ได้ ซึ่งประสบการณ์ที่ว่าเนี่ยจะเกิดขึ้นจากตัวธุรกิจทำก็ได้ หรืออาจจะเป็นการบอกต่อ การเห็นคนอื่นโพสต์ การได้เห็นผ่านตาได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย part เนี่ยเราจะคุ้นๆกับเรื่องของการสร้าง brand awareness อะไรก็ว่าไปเพื่อทำให้คนคุ้นทำให้คนจำได้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นจากการที่ตัวธุรกิจเป็นผู้กระทำหรือตัวที่ทางตัวผู้บริโภคเนี่ยไปกระทำอะไรบางอย่างจากประสบการณ์ในอดีตของเขาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และการรู้จักแบรนด์ปุ๊บเนี่ยเมื่อถามบอกว่า แล้วสิ่งที่ตัวผู้บริโภคเนี่ยมักจะพูดนะพูดจะพูดออกมาในในขั้นตอนนี้คืออะไรอ๋อฉันรู้จักแบรนด์นี้เฮ้ยฉันเคยเห็นมันนะครับฉันรู้จักมันอ่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าถ้าอยู่ในภาวะแบบนี้นะเราเรียกว่าภาวะที่เรียกว่า aware นะครับ stage aware แล้วถ้าเกิดว่า aware เนี่ยนะครับมันสามารถทำให้ตัวลูกค้าคนนั้นเนี่ยนะครับสร้างความสนใจนะครับทำให้เขาเรียกว่าเออเฮ้ยสินค้าเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่มันต้องใจฉันมันต้องใจฉันนะมันก็จะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า appeal นะครับ A ที่สองแล้วนะ appeal พูดง่ายๆคือฉันสนใจสินค้านี้หรือฉันชอบสินค้านี้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันจะเขียนว่า I love this product หรือ I love this brand นะแต่ว่าพอแล้วผมใช้คำว่า love ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วแปลตรงๆว่ารักเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบเอ๊ะอันนี้มันเกิดขึ้นก่อนซื้อหรือหลังซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะผมใช้คำว่าชอบก่อนละกันนะครับคำว่าชอบเนี่ยมันคือแบบว่าเหมือนเราเหมือนเราเหมือนเราไปดูร้านอาหารนะถนนเส้นสักเส้นหนึ่งอ่ะเส้นบรรทัดทองก็ได้นะครับหรือในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราก็จะมีร้านที่เรารู้จักใช่ไหมครับแล้วเราจะมีร้านที่เราแบบเฮ้ยร้านเนี้ยน่าสนใจร้านเนี้ยชอบร้านเนี้ยชอบร้านนี้อยากลองคือมันมีความรู้สึกว่าความรู้สึกต้องใจบางอย่างนะครับซึ่งถ้าตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวได้อธิบายต่อไปจะอธิบายอย่างนี้ว่าเพราะว่าจากการรู้จักเนี่ยเปลี่ยนมาไปสู่ความที่เราสนใจเนี่ยเนื่องจากว่าตัวธุรกิจเนี่ยมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่าแรงดึงดูดความสนใจนะครับ <laughs> ใช้คำมันโหอลังการมากเลย แต่เปรียบเทียบอย่างนี้กัน มันก็คือการมีบางอย่างที่ดึงความสนใจเราไว้นะครับ จนทำให้เราอยากรู้จัก อยากติดตามมันนะครับอ่าอันนี้ก็คือเรียกว่าฉันชอบนะฉันชอบฉันสนใจนะครับ และถ้าเกิดว่าฉันชอบฉันสนใจเนี่ยนะครับมันแรงมากพอเนี่ยนะครับ มันก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่สามนะครับเขาเรียกว่า ask ก็คือ ด้วยความสงสัยของผู้บริโภคนี่แหละนะครับทำให้เขาอยากรู้จักตัวสินค้า อยากรู้จักตัวบริการนี้มากขึ้นนะครับเขาก็จะเริ่มทำการหาข้อมูลนะครับหาข้อมูลว่าเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรนะครับมันมีมันมีสเปคแบบไหนมันให้บริการอะไรนะครับมันจะตอบโจทย์สิ่งมันจะตอบโจทย์ความต้องการของเราไหมอ่ะพวกนี้มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการ Ask นั่นเองนะครับอย่างที่บอกแล้วก็ Ask เนี่ยก็จะเห็นภาพชัดกับโลกปัจจุบันคือเช่นการ search Google การหาข้อมูลนะครับผ่านรีวิวต่างๆไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาพยายามจะสร้างให้เกิดขึ้นนะครับและถ้าเราสามารถทำได้อย่างสำเร็จคือธุรกิจสามารถเอื้อทำให้การ Ask เนี่ยนะครับมันมันสัมฤทธิ์ผลนะคือลูกค้าได้ข้อมูลที่เขาต้องการ ลูกค้าได้ข้อมูลเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าเออเฮ้ย อันนี้มันตอบโจทย์จริงๆนะครับโอเคนะ เขาก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เราต้องการมากๆนะครับก็คือ act นะครับก็คือการลงมือนั่นแหละนะครับลงมือทำอะไรบางอย่างเช่นลงมือซื้อสินค้าใช่ไหมฮะนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการที่ฉันฉันจะซื้อสินค้านี้แล้วนะครับซึ่งก็จะมันมันจะเป็นต่อเนื่องมาจากตัว ask เพราะถ้า ask ก็คือเรื่องของฉันเชื่อในสินค้านี้ฉันฉันรู้สึกว่าสินค้านี้มันตอบโจทย์ฉันแล้วฉันก็จะซื้อสินค้านี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเป็น process ของตัว สี่ เอ แล้วนะครับ aware มาแล้ว appeal มาแล้ว ask นะครับแล้วก็ act มาแล้วนะครับและอันสุดท้ายคืออะไร advocate ก็คือพอเราใช้สินค้านี้ไปนะครับใช้บริการนี้ไปจนเกิดสิ่งที่เรียกว่าความผูกพันมันเกิดประสบการณ์นะครับจนนำไปสู่นะครับสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าความภักดีต่อธุรกิจนะเพราะว่ามันรักมากๆมันชอบมากๆเป็นต้นนะครับตรงนี้มันคือภาวะที่เราเรียกว่าลูกค้าจะแนะนำสินค้านี้บอกต่อให้นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นจากความรักและผูกพันนั่นเองนะ ตรงนี้นะครับนี่คือ stage ห้าอันด้วยกันนะครับที่ตัวหนังสือ Marketing สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับอธิบายแล้วก็แบบเปรียบเทียบแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเวลาเรามองลูกค้าเนี่ยมันก็จะเป็นโมเดลแบบนี้นะนะครับห้า stage นี้และนักการตลาดก็สามารถที่จะเอาไปนะครับทำงานต่อได้ หลายคนบอกว่าแล้วมันทำงานยังไงนะครับ <laughs> แล้วเราจะไปไปไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างก็ก็รู้แล้วแหละโอเคว่ามี aware appeal ask act advocate เนี่ยนะครับ ถ้าเรามองแบบนี้นะฮะ เราก็มองว่าในในตัวเชื่อมตัวเชื่อมในแต่ละ stage เนี่ยมันจะมีตัวเชื่อมอยู่นะครับอย่างเช่น ตัวเชื่อมจาก aware ไปสู่ appeal แปลว่า เราต้องเปลี่ยนภาวะจากคนนะครับที่รับรู้จักนะเรียกว่ารับรู้แล้วก็รู้จักเนี่ยตัวสินค้าเนี่ยนะครับให้กลายเป็นคนที่สนใจและชอบใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราต้องทำอะไรแน่นอนเราเราต้องสร้าง attraction ครับ <laughs> เราต้องสร้าง attraction ใช่ไหมคือแบบว่าเราก็ต้องทำให้มันเกิดอ่า ความความน่าสนใจนะครับอ่าทำให้มันเกิดความหลงไหลนะครับในตัวในตัวเรียกว่าตัวธุรกิจให้ได้นะครับแล้วก็มันจะทำให้เขาสามารถเปลี่ยนนะครับจากการรู้จักกลายเป็นคนที่สนใจนะครับอันนี้ก็เห็นชัดมากทีเดียวนะครับ ขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็ต้องพยายามกระตุ้นนะครับเพื่อเปลี่ยนจาก appeal ให้กลายเป็น ask คืออะไรนะครับเราก็จะพยายามสร้างสิ่งที่ชื่อว่าไอ้ curiosity นะครับคือแบบว่าเฮ้ยมันทำให้เขา สนใจทำให้เขาเกิดความใคร่รู้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเกิดความสงสัยปุ๊บเนี่ยนะครับหรือความอยากรู้เนี่ยนะครับเขาก็จะสนถามมันใช่ไหมเขาจะเกิดการ ask นั่นเองนะครับทีนี้มีคนถามบอกว่าแล้วแล้วไปให้เขาสงสัยมันคือยังไงเหรอ เออจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าให้เราไปถามเลยเขานะมันมันถ้าถ้าเรามองเรามองในในหลักการอ่ะก็คือว่า ทำอย่างไรนะครับเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสนใจที่มากมากพอจนที่เขาคิดว่า ไอ้สินค้าตัวเลือกเนี้ย choice เนี้ยเป็น choice ที่เขาอยากจะหาข้อมูลต่อเพราะว่ามันไปแก้ปัญหาเขาได้ดีมากขึ้นมันทำให้เขาเอ่อเรียกว่า คิดว่าเขาควรจะซื้อสินค้าเนี่ยแต่ว่าเขายังมีความสงสัยอยู่นะนะครับถ้าถ้าเรามองมันเหมือนว่ามันเหมือนพวกเราเองนะมนุษย์เราเนี่ยนะครับเราซื้อของเนี่ยเราก็จะมีของที่เรารู้สึกว่าเราชอบใช่ไหมนะครับเราคือเราแบบอาจจะเปิดแล้วเอ๊ะอันนี้น่าสนใจนะครับแล้วถ้าเกิดว่าความสนใจนี้มันแรงมากพอเนี่ยมันจะเกิดความสงสัยใช่ไหมความสงสัยที่ว่าเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับตัวสินค้านั้นเกี่ยวกับบริการนั้นนั่นเองนะครับและถ้าเรา นะถ้าเราเนี่ยนะครับหาข้อมูลได้ดีพอในเงี้ยนะครับสิ่งที่มันจะ process ไปคือสิ่งที่เรียกว่า commitment นะครับ commitment ก็คือ เราต้องหาวิธีทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเกิดกระบวนการบางอย่างที่จะ commit และนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า action ก็คือการซื้อสินค้า ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะคุ้นเคยกับเรื่องเช่นพวกเรื่องของการ เรียกว่าให้กรอกอะไรบางอย่างใช่ไหมครับหรือ add to cart หรืออะไรเป็นต้นเนี่ยพวกนี้คือการมันคือการกระบวนการทำให้เกิด commit นะฮะการเข้า commit นะครับเพื่อจะบอกดีจะ action นะ action คือการซื้อสินค้าใช่ไหมครับอืมอ่ะและถ้าเกิดว่า เขาซื้อสินค้าไปแล้วสิ่งที่เราทำคืออะไรการสร้างความสัมพันธ์ ใช่ไหม การสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับตัวลูกค้าเพราะมันจะเปลี่ยนจาก act ให้ไปสู่ advocate แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณซื้อสินค้าไปแล้วนี่ใช่ไหมฮะงั้นก็ทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้นะครับเขาเนี่ยนะครับรู้สึกดีกับธุรกิจมากขึ้นรู้สึกดีกับสินค้ามากขึ้นมีปัญหาจะได้ไม่คิดว่าสินค้ามันแย่อะไรว่าไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามบิวนะครับบิวเพื่อที่ถ้าเขารักและรู้สึกดีกับตัวธุรกิจมากพอเขาก็จะเอามันไปบอกต่อนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นกลไกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เองเนี่ย ไฟว์ เอ เนี่ยก็เลยถูกมาอธิบายนะครับสำหรับคนทำธุรกิจเนี่ยบอกว่าแล้ววันนี้คุณรู้ไหมว่านะครับในแต่ละขั้นตอนเนี่ยอ่ะผมผมใช้ดูนะผมเอาเอาลูกศรชี้นะในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับคุณได้นะครับนะคุณได้ทำอะไรไปบ้างใช่ไหมครับนะซึ่งไอ้พวกนี้มันคือพวกเนี้ยคุณได้ทำอะไรไปนะครับได้ทาง attraction ไหม curiosity ไหม commitment ไหม affinity ไหมนะครับอืมได้ทำอย่างไรนะ อันนี้ก็เป็นเป็นแบบเหมือนการเช็คนะครับตัว customer path หรือ customer journey นั่นแหละ แล้วก็จะมานั่งดูกันนะครับ เช่น part aware เนี่ยนะเออนะเราบอกว่าลูกค้ารู้จักเราใช่ไหม แล้วเราแล้วเราถามคือแล้วแล้วเราทำอะไรให้เขารู้จัก เราทำอะไรให้เขารู้จักเราเราทำเยอะขนาดไหนใช่ไหมครับเราเรามีเรามี awareness แบบไหนบ้างใช่ไหมครับเพื่อมั่นใจว่าเขาจะ aware นะใช่ไหมเราเมื่อเขาจะ aware นะ แล้วเราก็ต้องรู้นะว่า aware ที่ดีเนี่ยถ้าเกิดมันสามารถทำ attraction ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ appeal ใช่ไหมใช่ไหมครับแล้วพอเขา appeal ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ต้องหาวิธีการเร่งนะการเร่งนะครับสร้างทำให้เกิดความอยากได้ทำให้สินค้าเนี่ยมันดูตอบโจทย์เขาทำให้ดูสินค้าเนี่ยครับโอ้โหเฮ้ย มันน่าสนใจมากๆจริงๆนะครับมันเลยจุดที่เรียกว่าฉันสนใจไปถึงฉันว่าชอบฉันเลยแบบว่าฉันฉันอยากฉันอยากแบบว่าทำความรู้จักกับมันมากขึ้นนะครับนะมันก็เนี่ย drive ไปสู่ curiosity ใช่ไหมครับอ่ะก็ถามคือแล้วคุณทำอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างเรามีคอนเทนต์อะไรเกิดขึ้นในตรงนี้เรามีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นนะเขาก็จะมานั่งถามแล้วเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของกับแบบว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะ มีคอนเทนต์นะครับอะไรที่มันเข้าไปกระตุ้นทำให้ลูกค้าเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยแม่งเป็น choice ที่ดีเฮ้ยอันเนี้ยเป็น choice ที่น่าสนใจอันเนี้ยเป็น choice ที่ดีคู่แข่งดีกว่าคนอื่นๆด้วยนะครับอ่ะ เสร็จแล้ว พอตอนที่เขา ask หาข้อมูลมาเพื่อ confirm เราทำอะไรบ้างเรามีการใช้ รีวิวไหมเราทำคอนเทนต์อะไรไหมเพื่อที่จะทำให้เขาเกิด commitment ใช่ไหมทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยใช่สินค้านี้มันใช่นะครับอ่ะก็เนี่ยก็เป็นโปรไฟล์นะครับ คำแนะนำเนี่ยในการทำไอตัว ไฟว์ เอ เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่า เมื่อเราเข้าใจว่าไอ stage เนี่ยนะครับมันมีห้า stage เนี่ยเวลามองเนี่ยนะฮะให้พยายามโฟกัสนะฮะทีละ ทีละ stage คือมันแยกกันนะพูดง่ายๆคือคือคือแล้วสำหรับผมนะนี่คือนี่คืออีกหนึ่งแก่นสำคัญที่ผมว่ามันเป็นสำคัญมากว่าทำไมต้องแบ่งเป็นไฟว์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณมองพรวดเดียวหมดเนี่ยบางทีมันเบลอนะมันดูไม่ออกว่าอันไหนเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแบ่งเป็นไฟว์ stage เนี่ยก็จะถามบอกว่าเฮ้ย stage เนี้ย เราทำเป็นยังไง มีผลได้ผลยังไงนะครับทำแล้วตอนนี้ลูกค้าอยู่ระดับไหน ลูกค้ามีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ Appeal เป็นยังไงนะครับ Ask เป็นยังไงคือ ก็คือเป็นการมองแล้วก็สามารถที่จะ improve ได้นะเราจะสามารถ improve ได้ในแต่ในแต่ละ stage นั่นเองว่า stage นี้เราทำดีหรือยังทำดีหรือยังหรือยังและรวมถึงการมองได้ว่าเมื่อเราทำสิ่งที่ข้าม stage นะครับมันคือคือการ convert ไงใช่ไหม convert จากนี่มานี่จาก aware มา appeal จาก appeal มา ask จาก ask มา act จากนี้เป็นต้น แต่ละ stage เนี่ยเรามี performance อย่างไร เราสามารถเปลี่ยนได้แบบไหนนะครับเนี่ยพวกนี้ก็คือสิ่งที่มันเอื้อต่อการเข้าใจนะครับเข้าใจ ภาพของลูกค้าได้ เรียกว่าแม่นยำมากขึ้นในการผมใช้คำนี้นะมันทำให้เราจับต้องได้มากขึ้นนั่นเองเพราะว่ามันจะมี มันจะมีคนที่บอกว่า แล้วเราต้องพัฒนาอะไรล่ะนะฮะแล้วเราต้องทำอะไรอีกใช่ไหมฮะซึ่งบางทีไม่รู้มันมันไม่มีอะไรให้จับต้องอ่ะใช่ไหมครับพอเรามี ไฟว์ เอ เนี่ยมันก็เลยจับต้องได้ง่ายขึ้นแล้วก็โอเคตั้งต้นนะอ่าเรามองที่ stage นะ stage นี้เป็นยังไงนะครับอ่า stage นั้นเป็นยังไงการข้าม stage convert เป็นยังไงเป็นต้นซึ่งนั่นทำให้นะฮะ บางทีคุณบางบางคนจะเจอรูปนี้นะครับเมื่อคือรูปที่เรียกว่าเป็นแบบเป็น funnel ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าแต่ funnel เนี่ยแต่ละ funnel เนี่ยนะครับอ่ามีคนเท่าไหร่อ่าเล่าให้ฟังสินะครับพวกนี้ก็ไปทำ sales funnel กันอ่านะครับแล้วก็ถามต่อว่าแล้วเวลาข้าม funnel เนี่ยนะครับ conversion เป็นเท่าไหร่ conversion เป็นเท่าไหร่ conversion เป็นเท่าไหร่เขาก็จะถามดูกันเพราะว่าเพราะว่ามันก็จะทำให้เราประเมินประสิทธิภาพได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เรียกว่าการประยุกต์ต่อนะฮะการประยุกต์ต่อไปใช้ในในการเรียกว่าพิเคราะห์มากขึ้นนะครับแล้วรู้ว่า performance ของการตลาดเป็นอย่างไรนะครับอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มันก็เลยไม่แปลกนะว่าทำไมตัว ไฟว์ เอ เนี่ยนะครับนะผมเปิดอีกทีหนึ่งอ่ะตัว ไฟว์ เอ เนี่ยนะครับเลยเป็นที่นิยมนะฮะเป็นที่นิยมเอามาใช้ในการวางผมเรียกว่ามันมันคือการการการวางภาพนะครับการทำการตลาดณปัจจุบันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเราจะพัฒนาอะไรตรงไหนเราจะควรเพิ่มอะไรลดอะไรนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าสิ่งสำคัญของการทำสิ่งที่เรียกว่า ไฟว์ เอ นะครับผม ไฟว์ เอ อ่า Customer Journey นะครับหรือ ไฟว์ เอ Customer Path อันนี้ก็แล้วแต่จะมองแล้วกันนะครับและนั่นก็คือเรื่องของ ไฟว์ เอ นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับกับแคมเปญการตลาดของคุณกับธุรกิจของคุณนั่นเองใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้หรือจะใช้อย่างไรนะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้แล้วกันนะครับจะเป็นเรียกว่ากำลังใจให้ผมด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับและติดตามกันในสดหน้านะฮะว่าจะเอาอะไรมาฝากกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ